สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกม รวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มาแนะนำ 10 เทคนิคการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินนะครับ เพราะว่า หลายๆคนนะครับที่อยากเล่นเกมเพื่อหาเงิน แต่ว่าไม่มีพื้นฐานของเรื่องเกมนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้ได้เงินนะครับ บางคนที่มาเล่นใหม่ก็อาจจะ ไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำ 10 เทคนิคการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินให้นะครับ ลองไปดูแล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคแรกกันเลยครับ สำหรับเทคนิคแรกในการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินนะครับ เทคนิคแรกก็คือ การเลือกเกมมือถือที่จะเล่นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องเลือกเล่น 1 เกม 2 เกม หรือว่า 3 เกม เราจะเล่นกี่เกมก็ได้นะครับ ที่สามารถหาเงินได้นะครับ เราอาจจะเล่น 3 เกมนะครับ แล้วเราก็ไปดูตลาดซื้อขายทุกเกมเลยนะครับ ก็เป็นช่องทางที่จะทำให้เราหาเงิน ในแต่ละเกมได้หลายช่องทางเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเกมที่เราจะเลือกเล่นนะครับ จะต้องเป็นเกมที่มีผู้เล่นเยอะนะครับ หรือว่ายังมีผู้เล่นอยู่ แล้วก็มีการซื้อขาย ไอเทมหรือว่าซื้อขายของได้ง่ายนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถหาเงินได้ เพราะว่าถ้าเกิดเกมนั้นๆนะครับ ที่เราเลือกสามารถแลกเปลี่ยนได้จริงนะครับ แต่ว่า มันไม่มีคนเล่น ถึงเราได้เงินมานะครับ ได้ไอเทมมา เราก็ไม่สามารถที่จะขายได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการเลือกเกมที่จะเล่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ลองเลือกเกมที่ตัวเองชอบ แล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับ เอาละครับ ต่อมานะครับ เทคนิคที่2นะครับ เทคนิคที่2นะครับ ในแต่ละเกมที่เราเลือกเล่นนะครับ ให้เราเลือก สายอาชีพที่จะเล่นด้วยนะครับ เราต้องดูว่าสายอาชีพไหนที่มันเหมาะกับการฟาร์ม หรือว่าการไปหาไอเทมมาขายนะครับ การเลือกอาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งผมก็บอกไม่ได้ว่าเราควรจะเลือกอาชีพอะไรนะครับ ก็ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็ให้เลือกอาชีพที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดที่สุดนะครับ บางคนชอบแบบ ลุยแบบถึกๆนะครับ ก็ให้เล่นสายประชิดนะครับ ถ้าใครชอบแบบแนวยิงไกลนะครับ ไม่ต้องปะทะอะไรมากนะครับ ก็ให้เป็นสายโจมตีไกลแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าในแต่ละอาชีพนะครับ มันมีความสำคัญมากในการที่จะฟาร์มของฟาร์มไอเทมนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกอาชีพที่ถนัดดูนะครับ แล้วก็เอาตัวละครของเรานะครับ ไปหาไอเทมมาขายครับ เทคนิคที่3นะครับ เมื่อเราเลือกตัวละครที่เราจะเล่นได้แล้วนะครับ ให้เราเก็บเลเวลตัวละครให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าการเก็บเลเวลให้เร็วที่สุดเนี่ย ยิ่งเราเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็จะสามารถหาไอเทมมาขายได้ ในส่วนที่มากขึ้นหรือว่าไอเทมที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อเราเลเวลสูงจนสุดแล้วจริงๆนะครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลากับการที่จะเก็บเลเวลอีกนะครับ ก็แค่เราเอาของที่หามาได้นะครับ มาขายอย่างเช่นผมเล่นไป3เกมนะครับ 2เกมนะครับ ผมเล่นจนเลเวลสูงแล้ว ผมก็ ไม่ต้องอะไรกับมันแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเก็บเวลแล้วครับ ก็ ไปทิ้งแค่ของไว้ในตลาดนะครับ แล้วก็คอยเข้าไปเช็คทุกวันว่ามีการซื้อขายไอเทมของเราไหมนะครับ พอมีการซื้อขายไอเทมของเรานะครับ เราก็พอเราได้เงินมานะครับ หรือว่ามีไอเทมดีเราก็เอาไปวางขายในกลุ่มที่มีการซื้อขายนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนเกมที่เราเล่นใหม่นะครับ เราก็ต้องรีบเก็บเลเวลให้สูง เพราะว่าการเก็บเลเวลเนี่ยผมบอกเลยว่าการเล่นเกมสำคัญมาก ถ้าเราเลเวลน้อยโอกาสที่เราจะหาของหรือว่าหาไอเทมดีๆมาขายเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บเลเวลแต่ละเกมสำคัญมาก ก็ลองศึกษาว่าแต่ละเกมที่เราเลือกเล่นนะครับ มันมีรูปแบบวิธีการเก็บเลเวลยังไงให้เร็วบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการเก็บเลเวลนะครับ เทคนิคที่4นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเทคนิคการเรียนรู้ระบบต่างๆภายในเกมนะครับ เพราะว่า ในเกมแต่ละเกมเนี่ยระบบของเกมอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเทคนิคของเกมนะครับ จะทำให้เราไม่ว่าจะเป็นเทคนิคของการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับ เทคนิคของการ craft ไอเทมเพื่อจะนำไอเทมไปขายนะครับ หรือว่าเทคนิคต่างๆที่มีเกิดขึ้นในเกมแต่ละเกม ก็เราก็ต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้นะครับ โดยละเอียดนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ เราจะรู้ช่องทางในการที่จะหาไอเทม รู้ช่องทางในการที่จะหาเงินกับเกมนั้นๆได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเทคนิคหรือว่าระบบของเกมแต่ละเกมเนี่ยมีความสำคัญมาก เราจะต้อง ใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับ ถ้าใครที่มีพื้นฐานของเกมแนว RPG หรือว่าเกมหาเงินอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยยากนะครับ หรือว่าใครเคยเล่น ถึงไปเจอเกมใหม่นะครับ ระบบมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ก็จะเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่ยังไม่เคยนะครับ ไม่เคยเล่น ก็อาจจะงงๆหน่อย ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาหรือว่าไปหาดูข้อมูลหาดูคลิปนะครับ เพื่อที่จะศึกษาระบบของเกมนั้นๆนั่นเองครับ เทคนิคที่5นะครับก็คือการเรียนรู้ตลาดซื้อขายของแต่ละเกมนะครับ เพราะว่าแต่ละเกมจะมีตลาดหรือว่าการแลกเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะครับ ในเกม PC นะครับส่วนมากมันจะสามารถแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าในเกมมือถือมันจะมีแค่ไม่กี่เกมนะครับที่สามารถแลกเปลี่ยน ระหว่างผู้เล่นได้โดย ถ้าเป็นเกมที่แลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นได้นะครับ ที่เห็นกันเลยก็จะมีไอรูน่านะครับ โทรัมออนไลน์นะครับอสุราออนไลน์พวกนี้นะครับ จะสามารถกดที่ตัวผู้เล่นแล้วก็แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมอย่างโรฮานเอ็มนะครับคาบาวโมบาย V4 นะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นเกมที่ต้องเอาไอเทมมาวางในตลาดซื้อขายนะครับ ซึ่งเกมที่เป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นเนี่ยมันไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะว่าเราแค่กดตัวผู้เล่นแล้วก็จะสามารถแลกเปลี่ยนได้เลย มีฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมที่ต้องแลกเปลี่ยนในส่วนของตลาดครับ หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้นะครับ มันจะต้องมีการนำไอเทมมาวางขายนะครับ แล้วก็มีการดึงไอเทมนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าหรือเรียกว่าการดึงขยะก็ได้นะครับ เราก็ต้องศึกษาระบบของตลาดของแต่ละเกมให้เข้าใจนะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ เราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนกับเกมนั้นๆ ได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตลาดนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เราต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็ให้เข้าใจกับตลาดในแต่ละเกมด้วยนะครับ สำหรับเทคนิคที่ 6 ก็คือการเรียนรู้ไอเทมนะครับ เราจะต้องรู้นะครับว่าไอเทมชิ้นไหนนะครับ ของแต่ละเกมที่ตลาดต้องการหรือว่าผู้เล่นอื่นต้องการนะครับ เพื่อนะครับที่เราจะสามารถหาไอเทมมาวางขาย แล้วก็หาราคาของไอเทมที่มันราคาแพงๆมาวางขายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราต้องเรียนรู้ว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับ drop จากที่ไหนนะครับไอเทมชิ้นนี้ drop ที่ map ไหนนะครับ drop ที่ตัวละครแบบไหน สามารถ craft ไอเทมมาวางขายโดยใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ในส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะต้องทำการศึกษาข้อมูลนะครับ ในส่วนของไอเทม เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องของจุด drop ไอเทมหรือว่าการ craft ไอเทมนะครับ สามารถ craft ตัวละครได้ตรงไหนcraft ไอเทมได้ตรงไหนนะครับ ที่ map ไหน อันนี้ก็ต้องศึกษาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราศึกษาเรารู้แล้วนะครับ มันก็จะง่ายในการที่เราจะไปหาไอเทมมาขายดีกว่าเราไปตีมั่วๆนะครับ แล้วไม่รู้เลยว่า ตรงนั้นนะครับมัน drop ไอเทมอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าไอเทมชิ้นนั้นตลาดต้องการมากๆนะครับ มัน drop ที่ส่วนไหนเราก็สามารถไปฟาร์มกันยาวๆ เพื่อหาไอเทมพวกนั้นมาขายได้นั่นเองครับ สำหรับเทคนิคที่ 7 นะครับ เทคนิคที่ 7 ก็คือการหาที่ฟาร์ม monster นะครับ เราจะต้องหาที่ฟาร์มที่เหมาะกับตัวเราหรือว่าที่ฟาร์มดีๆให้ได้นะครับ เพราะว่า จุดไหนที่ฟาร์มได้ดีนะครับ ก็จะสามารถหาไอเทมมาขายได้ง่าย หรือว่าหาไอเทมที่ดีๆมาขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดฟาร์มของนะครับ เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ ในการที่จะหาไอเทมมาขาย ก็ลองศึกษาในแต่ละเกมว่าเกมไหนมีที่ฟาร์มแบบไหนนะครับ ไอเทมแบบไหนตกบ้างนะครับ ก็หาแหล่งที่ฟาร์มให้ได้นะครับ สำหรับเทคนิคที่ 8 นะครับ ก็คือให้เรานะครับ เรียนรู้ราคาของเงินแต่ละเกมอยู่เสมอนะครับ ราคาของไอเทมนะครับ ว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับ ในเกมขายกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าขายนอกเกมเป็นราคาเงินจริงเลยนะครับ เป็นราคาเงินเท่าไหร่นะครับ เราจะต้อง เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่โดนกดราคาหรือว่าโดนโกงราคานั่นเองครับ สำหรับเทคนิคที่ 9 นะครับ เทคนิคที่ 9 ก็คือเราก็อาจจะต้องนะครับ ยอมเป็นสายเติมบ้างนะครับ ก็อาจจะเติมบ้าง เพื่อที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับ หรือว่าหาไอเทมดีๆมาให้กับตัวละคร เพราะว่าในส่วนของตัวละครนะครับ เราต้องใช้ในการเก็บของนะครับ เก็บเงินหาไอเทม เพราะฉะนั้นตัวละครของเรามันจะต้องเก่งนะครับ เพื่อที่จะหาไอเทมมาขายได้ง่าย เพราะฉะนั้นการเติมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะ ช่วยให้เราสามารถ หาไอเทมหรือว่าทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้ง่าย แต่ว่าถ้าใครไม่ใช่สายเติมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องจำเป็นต้องเติมอะไรมากมาย ถ้าใครจะเป็นสายฟรีครับ ก็ฟรีได้เหมือนกันนะครับ ก็คือแต่เราจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความขยันในการที่จะหาไอเทมดีๆให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับ เทคนิคที่ 10 นะครับ ก็คือซื้อขายกับคนที่ไว้ใจได้นะครับ เวลาที่เราไปซื้อขายในกลุ่มนะครับ กลุ่มซื้อขายเราก็ต้องระวังนะ เพราะว่าบางคนนะครับเขามีการบางคนเขาก็โกงนะครับ มันจะมีการโกงการซื้อขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องดูว่า ใครที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ในการที่เราได้เงินในเกมมาหรือว่าได้ไอเทมมา ในการที่เราจะแลกเปลี่ยนกับเขานะครับ เราก็ต้องดูเครดิตเขาด้วยว่าเขาน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิด เราโอนเงินให้เขาหรือว่าเราเอาของให้เขาแล้วไม่มีการโอนเงินให้เรานะครับ อันนี้เราก็จะเสียไอเทมหรือว่าเสียเงินในเกมไปแบบฟรีๆนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อขายหรือว่าการเลือกคนที่ไว้ใจได้นะครับ เชื่อถือได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดใครนะครับ ไม่ชัวร์จริงๆนะครับ ก็สามารถเขาเรียกว่าไอ้ผ่านกลางได้นะครับสำหรับกลุ่มเพจแต่ละเพจที่เขามีการซื้อขายเขาจะมีคนที่รับกลางให้นะครับคำว่ารับกลางก็คือเหมือนพ่อค้าคนกลางนั่นแหละครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ แต่ว่าบางเกมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีพ่อค้าคนกลางได้ เราก็อาจจะ ต้องหาเครดิตนะครับ หรือว่าดูความเชื่อใจของคนที่จะซื้อขายด้วยนะครับ ว่าเขามีเครดิตเขาเคยมีคนโกงไหมนะครับ อาจจะดูประวัติการโกงก็ได้ในแต่ละเพจที่เขามีบอกไว้ให้นะครับ ว่าใครโกงบ้าง อันนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ครับ นี่ก็เป็น 10 เทคนิคนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเรียนรู้ระบบของการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินเลยนะครับ ก็สามารถดูแล้วก็เอาไปใช้นะครับ ในการปรับให้เหมาะสมกับตัวเองในการเล่นเกมเพื่อหาเงินนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้วมีเทคนิคอื่นๆนะครับ ที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องทางให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับ ที่จะนำไปเล่นเกมเพื่อหาเงินกับเกมมือถือได้นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ